สวัสดีครับท่านผู้ชมแฟนๆ เอฟ ซี สวนต้นไม้น้องโพนี่และบ้านสวนสอนสมนึก คลิปนี้ นำท่านผู้ชม มาคลายทุกข์กัน นั่นก็คือการส่องพระละความทุกข์ พระเครื่อง ที่เป็นสิริมงคลวันนี้นะครับ ขอนำเสนอ นี่คือท่านผู้ชม นี่คือท่านพระอาจารย์ฝั้น อาจาโร รุ่นที่สอง นะครับ พระอาจารย์ฝั้นอาจาโรรุ่นที่สองท่านผู้ชม ชมแล้วงดงาม ตรึง ตาตรึงใจ นะครับทำให้เรา มีความสุขอีกรูปแบบหนึ่ง ส่องพระ ละความทุกข์จริงๆท่านผู้ชมนะครับ สวยๆงามๆพระอาจารย์ฝั้นอาจาโรรุ่นที่สองนะครับ น้ำกว้าง หรือเป็นวงกลมนะครับ ที่ระลึกงานสร้างโบสถ์น้ำ สัญลักษณ์หรือตำหนิพิเศษที่สำคัญก็คือในรุ่นสองก็คือ นะครับสระอำ ถ้าสระอำเป็นจุดนะครับหลายท่านบอกว่า สุดยอด ถ้าสระอำเป็นวงกลมหรือกว้างก็สุดยอดเหมือนกัน แต่ว่า นะครับ เรื่องของคุณค่าเรื่องของมูลค่า อาจจะไม่เหมือนกันแต่ว่าคุณค่าทางด้านจิตใจนี้เหมือนกันท่านผู้ชม สวยๆ นี่แหละครับท่านผู้ชม วัดบ้าน โนนหัวช้าง สกลนครที่ระลึกงานสร้างโบสถ์น้ำนะครับ สองพันห้าร้อยเจ็ด รุ่นสองศิษย์ทอสร้างถวาย น่าจะชัดเจนและก็สวยอย่างที่ว่าท่านผู้ชมนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ รับชม นะครับให้กำลังใจ มีความสุขร่วมกันนะครับ ในการส่องพระ ละความทุกข์ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข มีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง นะครับ ในการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ